โฮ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  โฮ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  โฮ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  แกะกล่องจุ่ม baby three christmas โอ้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  baby three christmas เป็น baby three ประจำเทศกาลวันคริสต์มาส ว่ากันว่านอกจากคอลเซ็นเตอร์แล้ว ในวันคริสต์มาสนั้น สิ่งที่ท่านจะได้พบเจอมากที่สุด ก็อีพวกแก๊งหน้าแป้นแลนเหล่านี้นี่เอง baby three christmas ประกอบไปด้วยตัวพูดคริสต์มาส8ตัว8แบบ และอีก2 secret ตัวหนึ่งเป็นถุงเท้าเน่า อีกตัวหนึ่งก็เป็นกระต่ายหูตกเน่าเน่า แต่ละตัวก็ตัวตึงๆประจำวันคริสต์มาสทั้งนั้น ลองได้เปิดเพลง Jingle Bell ขึ้นมานะ โอ้โห แดนยับเลย Jingle Bell Jingle Bell ลิงไม่ใส่กางเกงเอ๊ะเอ๊ะ Jingle Bell Jingle Bell ลิงไม่ใส่กางเกงเอ๊ะเอ๊ะ เปิดตัว candy cane ในตำนาน ว่ากันว่าหากใช้เจ้า candy cane นี้ เปิดกล่องจุ่ม baby three คริสต์มาสแบบ จะเพิ่มอัตราการได้ secret มากยิ่งขึ้น 0.252525252525225% จะได้ตัวอะไรนะ จะได้ตัวอะไรนะ secret ไหมนะ โอ้ยหนวดเข้าปากงับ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 จะได้อะไรนะ ฮะ มาเปิดเลยครับ หนูเจ้า baby three เป็นหน้า baby three หน้าแป้นแลน โอเคเปิดเลยครับ โอ้โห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 หนึ่ง สองสาม baby three ขนมผิงเฮ้ เจ้า baby three ขนมผิง เป็น baby three ในตำนาน ที่พบได้บนโต๊ะอาหารมื้อสุดยอดในวันคริสต์มาส มันมาพร้อมกับไม้ candy cane ที่เอาไว้ฟาดหัวกระบาลคนที่คิดจะกินมัน ว่ากันว่ารสชาติของมันจริงๆนั้นอร่อยมาก แต่มันก็คิดว่าคนที่คิดจะกินมันก็น่าอร่อยเช่นกัน ดังนั้นในคืนฉลองวันคริสต์มาสบนโต๊ะอาหารอันแสนสุขสันต์ก็ไม่รู้ว่าคนที่จะเป็นฝ่ายที่กินมัน หรือมันจะเป็นฝ่ายที่กินคนกันแน่ เป็นอย่างไรกันบ้าง กับเจ้า baby three ขนมผิง ไม้ candy cane ฟาดหัวกระบาลคนตนนี้ หากใครอยากได้ภูตสักตัวไว้ฉลองวันคริสต์มาสก็ลองไปจัดหากันมาได้ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนั้นจะได้ฉลอง หรือวันนั้นจะเข้าโรงพยาบาล แต่ถ้าหากท่านไม่สนใจวันคริสต์มาสท่านเอาแต่นั่งเล่นเกม นั่งดูการ์ตูน หรือนั่งกินขนมไร้สาระไปวันๆ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ให้มันไปป่วนบ้านอื่นต่อไปเถอะ โฮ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